สวัสดีค่ะ วันนี้อาร์ตี้ก็อยู่ที่เกาะสมุยที่โรงแรม Ask Bar Resort นะคะ วันนี้เราก็มาติดตั้งเครื่องไม้กั้นรถยนต์รุ่น BG หนึ่งพัน เดี๋ยววันนี้นัตตี้จะมาแนะนำแล้วก็จะมาพูดถึงข้อดีของเครื่องรุ่นนี้ให้ฟังกันค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือระบบไม้กั้นรถยนต์ชุดเริ่มต้นสุดประหยัดที่ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล สามารถสั่งการระยะไกลได้ถึง ยี่สิบ เมตร เปิดปิดด้วยความเร็วสูงสุดเพียง สาม วินาที และเครื่องรุ่นนี้จะใช้ Brushless ดี ซี Motor เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ที่ทดสอบแล้วว่าทำงานได้มากกว่า สาม ล้านครั้ง และเราจะทำการติดเรดาร์ที่จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ไม้ตีสิ่งกีดขวาง หากเกิดเหตุไฟดับ จะมีแบตเตอรี่ backup สำรองไฟยามฉุกเฉิน และหากเกิดเหตุน้ำท่วม ตัวเครื่องยังสามารถกันน้ำได้ถึง สอง ฟุต ดีไซน์เครื่องสวยงามทันสมัย และยังมีไฟแจ้งสถานะเป็นสีแดงและสีเขียว เพื่อความสะดวกสบายต่อผู้ใช้บริการ และเรายังรับประกันงานติดตั้ง หนึ่ง ปี สำหรับท่านไหนที่สนใจ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ